สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Sword of Justice ช่วง Closed Beta นะครับ แน่นอน Open Beta เขายังไม่เผย คลิปนี้ผมทำมาเพื่อแนะนำนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับการสร้างตัวละครผู้หญิงหรือตัวละครผู้ชาย ก็คือรสนิยมเรามันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบที่จะสร้างตัวละครผู้หญิง เพราะว่าเอาไว้ยืนดูเล่นๆอ่ะมันก็ฟินละ ผมก็เคยทำมาก่อนตอนเล่นเบนโซนะครับอ่ะแต่ว่าเกมเนี้ยเขามีความละเอียดละออ แล้วก็คำนึงถึงความน่าจะเป็นของผู้เล่น ก็คือถ้าเกิดว่าเราสร้างตัวละครผู้ชายอ่ะศิษย์พี่ของเราจะเป็นผู้หญิงครับ แต่ถ้าเราสร้างตัวละครผู้หญิงศิษย์พี่ของเราจะเป็นผู้ชาย แล้วก็ในเนื้อหาเนื้อเรื่องของของเกมเนี้ยมันจะมีหลายๆ moment หลายๆ ครั้งครับที่ตัวละครของเราเนี่ยจะได้มี featuring อ่าจะหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามเรียกว่ามีความสัมพันธ์มี moment ร่วมกันกับศิษย์พี่ของเราอย่างใกล้ชิดสนิทสนมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสร้างตัวละครผู้ชายมา คุณก็จะได้ฟินฟินกับตัวละครผู้หญิงสวยๆ เพราะว่าเกมเกมสร้างศิษย์พี่มาได้สวยมากครับ และแน่นอนเกมสร้างศิษย์พี่ผู้ชายมาหล่อมากเช่นกัน ถ้าคุณอยากฟินฟินกับ เอ็น พี ซี หล่อๆ ก็สร้างตัวละครผู้หญิงครับ แต่ถ้าคุณอยากฟินกับ เอ็น พี ซี สวยๆ ก็สร้างตัวละครผู้ชาย ก็น่าจะนะครับ ก็น่าจะโอเคกว่านะ แต่ถ้าใครฟังแล้ว ยังเหมือนเดิม สร้างตัวละครผู้หญิงไปฟินตัวละครผู้ชายได้ไม่เป็นไร ก็โอเคตามนั้นครับ แล้วก็สำหรับตัวละคร เอ็น พี ซี หญิงชายจะสวยจะหล่อแค่ไหน เดี๋ยวมาดูเอาจากตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ความประทับใจ ในอย่างเงี้ย เย่สวีชิงเนี่ยจะเป็นศิษย์พี่ของเรา ถ้าเกิดว่าเราสร้างตัวละครผู้ชายนะครับ นี่ นี่นะจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าสำหรับจะดู เอ็น พี ซี ตัวอื่นก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นศิษย์พี่สำนักเราเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่คนที่เราสนิทมากนะครับ จริงๆก็สนิทสนิทเยอะ เออ <laughs> เอาว่าสนิทเยอะแล้วกัน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเป็นสหายในยุทธภพก็จะเป็นอย่างนี้ หลีซื่อๆนะครับ ที่เราจะมีวาสนาได้ พวกนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เราจะมีวาสนาได้เจอกัน แล้วก็ได้มีเรื่องราวร่วมกันนะ นี่ แน่นอนว่าตัวละครของเกมนี้ปรับสร้างได้ละเอียดสุดๆครับ คือจะสร้างมาให้สวยหล่อขี้เหร่น่าเกลียดแค่ไหนก็ได้นะ แต่ว่าด้วยความที่ละเอียดมันเยอะ ผมก็ตัดปัญหาครับ ใช้ preset ที่เขากำหนดไว้ให้ แล้วก็โลดเล่นในยุทธภพเลยนะ อ่ะ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ